คนว่านไปกินข้าวเหมือนกัน
เอาแล้วเอาแล้วครับขาดหนึ่งตำแหน่งครับ เดี๋ยวเปิดมีคนเล่นหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวลุงสุ่มทีมเปิดเลขห้องให้ FC เล่นแล้วกัน มีคนเข้าหรือเปล่าลูกแคนลุงก็ไม่มีคนออนซะด้วยสิ ทีนี้ก็อ้าวมาละ ครบทีมแล้วครับ ทีนี้ก็ จวดสิครับ ภารกิจ วันนี้ก็คือเบื่อเบื่อเซ็งๆครับเมื่อวานนี้ก็สุ่มเจอแคนลุงท็อปนะครับ ก็เล่นดีทั้งทีมนะ ใช้ได้สนุกเฮฮาดีครับ วันนี้เอาเป็นคอนเทนต์ไหนดี ขอเปลี่ยนเป็น เล่นปืนใกล้เลยแล้วกันปืนใกล้เอาเป็นปืนคิดดีกว่านะ เดี๋ยวเกมนี้ขอเล่นเป็นปืนคิดคู่นะครับ ลองมาดูครับว่าถ้าลุงหนวดจับปืนคิดคู่ จะรอดหรือจะร่วงหรือว่าจะเป็นภาระของทีมเหมือนเกมก่อนๆหรือเปล่าครับ
ต้องหาเกมสุด
เดี๋ยวไปลองรับชมดูครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
Run free and stir the world into chaos.
สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงอยากเข้าแคน ทักมาหาทางเฟซบุ๊กก็ได้นะครับ หรือทาง inbox ลุงก็ได้ ทักมาได้เลยครับ ไม่มี test ครับ ไม่มี test นะครับ รับคนที่เปิดไมค์แค่นี้ครับ เปิดไมค์ก็ add มาได้เลย
ได้ปืนแล้ว
กิล cooldown อยู่
เป็นไงเป็นไปตามแผน
มึงล่าดิเดี๋ยว ขอปืนก่อนเลย เจ็ด หน่อย อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ
หาเล่นคิดคู่ทั้งเกมไม่รู้จะรอดปะนะ ต้องสายชาร์จอย่างเดียว
อ๋ออยู่ครั้งอยู่ครั้ง ดาวแล้วเข้าไป101แล้วเบอร์สองยิงหลังให้หน่อยครับ เห็นไหมเห็น mark ไหมจะดาวแล้วนะ หัว ปืนนี้แรง
ไปตรงนั้น
อย่าบอกว่าอยู่ครบตี้นะ
โหตัวเดียว
ตัวเดียวก็เอา
โอ้ยิงไป200แล้วนะทำไมไม่น็อกอ่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอยิงผิดหรือเปล่า ซัดเลย แล้วลุงเอาสุดนะครับ
Double kill.
นัดละ58อ่ะ
ลุงบอกแล้วครับ
ไปตรงนั้น
คิดคู่ลุงมาตึง มาตามมาตามมา
ไปตรงนั้น
ได้เลย พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว เราเปิดทาร่าที่เราพลาดแล้วไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย
Triple kill.
เล่นด้วยครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดทาร่า
เปิดตาล่าผิดแล้ว
มัวแต่ยิงรถอะ เพื่อนเอาไปแหบหมดแล้ว
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไปตรงนั้น
Quadra kill.
กำลังขึ้นกำลังขึ้น ดาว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 สวย ไหวไหมไหวไหม
Dominating.
เอาให้สุด โทษฐานที่เปิดตาร่า
Hitless mission accepted.
ลงขึ้น ลงขึ้นหกเดิน ลงขึ้นหัวผม อันนั้น
Hitless mission accepted.
แล้วเรามาด้วยฟังก์ชันของเลือดทุกสู้เนี่ย
เดินมาครึ่งแมตช์แล้วไม่ได้เจอตัวเลยเนี่ย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เอาไปเร็ว
skill cooldown อยู่
Unstoppable. Rampage. Killing spree.
จุดที่ชุบลุงที่ชุบตรงกลางตรงกลาง
ศัตรูแล้ว ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
เป็นสองครับขึ้น
อ่าฮะตัวลุงเปิดโดนกี้เนี่ย อยู่แถวเราเนี่ย
แล้วผมเจอตัวผมลุง
จัดไปเลยสองคนชิว
ครับ
ๆสวย สวยพี่สวย ลุงมาล้านแล้ว มีตัวแช่วงเลย มีโอกาสลุ้น Booyah เกมที่ 5 ค่อนข้าง
ลุงครับขึ้นลุง
skill cooldown อยู่
โทษทีครับหลังแตกหลังแตกหลังแตกเพื่อนหลังแตก หลัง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  โอ้กรอบระเบิดมา ชุบได้ชุบได้ เฮลมีเฮลมีเฮลมี ตั้งกันหลังนะ
Killing spree.
สวยสวยสวยขอบคุณครับ เก็บหลังให้หน่อยได้ไหม ไม่น่า คิดคู่ด้วยเล่นยากหน่อย ไปแล้วลุง กำลังเติมกำลังเติมเดี๋ยวขอเก็บตัวหลังก่อน
สนามแม่เหล็กเลย
ตรงไหนหลังก็แพงเหรอ หรือบนบ้าน หลังก็แพงก็ซัดเลย สวย
มีลง
สวยสวยเปิดได้นะเปิดได้เปิดได้ให้มีตัวป่ะเนี่ยเหมือนมีตัวลงไปเลย
เนี่ย กิ๊บเลย
ครับตัวเดียวครับ โหไม่ได้คิวเลยลุงวิ่งไปตั้งแมปแล้วเนี่ย
ลุงบอกแล้ว
ครับ
ปืนชาร์จทั้งเกม
สามคิวสามคิว
ปืนชาร์จทั้งเกม3 คิวเหรอ3 คิวขอเหมาได้ไหมเหมาเข่ง
คิวจริงๆเนี่ยไม่เจอจริง
เหมานะเหมานะเหมานะเหมาลงเข่งนะ ลุงมาร้านแล้วลุงมาร้านแล้ว สองตัว บูย่าเฉยแล้วเกมนี้
ข้างในข้างในเลย
พบศัตรูแล้ว
กิลกูดาว
ๆเอ้ยตัวเดียวมันดึงกันอยู่อย่าให้มันดึงกัน เสียดาย
กิวกูดาวอยู่
หมดแล้วหมดแล้ว
Killing spree.
ไปที่คลังแสง
ลงมาเล่นด้วยกันก่อนบนฟ้า
ใครไม่เจอโอ้ยด่านนี้
บนฟ้าบนฟ้า
ตัวท้ายตัวท้ายลุงขอลุง บนหลังคาเนี่ยตัวท้ายสู้มันได้ไหมเนี่ย ผมไม่ได้คิว
เป็นไงเป็นไงแบบนี้เขาเรียกว่าฟุกหรือเปล่าเนี่ย
I stand as a guardian against chaos.
แต้ม 7,000 กว่า นะครับตอนนี้รุงเป็นไงครับ
ดูดิสี่คิว
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
Fire that's burning.
เกมนี้รุงบูย่าเกมที่5นะครับ5เกมติดๆนะครับ
เถอะ
เล่นคิดคู่ด้วย
บูย่าก็สวยหรูแล้ว
ใครจะว่าฟุกยังไงก็ช่างครับดูด้วยครับเลข5ครับ5เกมติดนะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นต่อไปครับว่าเกมที่6ของรุงเนี่ยจะบูย่าอีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้หน่อยแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สำหรับ EP นี้ขออนุญาต แอคหน่อยด้วยกัน คิดคู่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ